นะ ไม่ผมตัว
เจ๊เจ๊ไปที่
ผมแง่งตัวนี้ตัวอะไรที่ยากตัวมัน ผมกัดมันตามตามมือเลย
นี่ตัวนี้ ใช้มือดิบร่างเจ้าตัวบน
ร่างบ่ นะ
เอาลงกันเลยดิ
เดี๋ยวผมไปไหนเลยนะ
เอามือ
เอาเลยนะ มันนั่งมันนั่งกลาง
ครับครับพบกันอีกสักติ๊บแล้วครับ
วันนี้ต้องตัดนอดว่ากูวะ
ตั้งจงปันเลยยนต์ริ่งใหม่ด่วนครับ
ความจริงนี้
นี่ไปปรับปรุงโตวงเก้น ตะกิดเหลาครับ
ยังมีคุยคุยมือล้วนๆครับงานนี้
ต้องแก้ตู้ออกก่อนครับแก้ตู้แก้ตู้แก้ใบก่อนครับ
เดี๋ยวเราลงมาอีกที่มันมืดด้วยมา น่าจะ
ตั้มด้วยจังกิติมาจักกับ
ไหนขึ้นมา
ไม่เลย
นั่นจะมีเอกโลเกก
เดี๋ยวครับเห็นว่าตุ๊กตาตัวนี้ครับ ตัดเปลา เดี๋ยวเพิ่มเปลาตัวหลังตัวครับตรงนี้ อ๋อเปลาครับผมได้เตรียมตั้งให้แล้วครับ
แน่นอน
แล้วอย่างโลเนี่ยเก็บ
ได้ มาเลยดิ
เนี่ยปั้นละมันละมือเลย
เดี๋ยวจะป้าไปกี่ร้านจังใหญ่ครับ ป้าไปพบหม้อใหญ่ครับ <coughs> ฉันอยากกำไม่อิดนึงครับ <laughs> ฉันอยากกำโตอิดนึง
เก็บผม
เดี๋ยวผมจะพาไปเล็บเราตัวแกผมตั้งมาตั้งนะครับ
ไม่ตั้งอยู่ แกล้งอยู่
พาไปตัดเล็กเรา เอ่อ ขนาดนิ้วครึ่งครับ ขนาดนิ้วครึ่งซึ่งก็ลูก ลูกโรลเลอร์ครับลูกลิง ได้พอดีปั๊บเรื่องที่แบบตั้งได้ งั้นเลย
จะไม่ป
นิ้วครึ่งพอดี ต้องใจเจวิเรศครับ ในการในการเกลียว
นี่แค่ทำเจนทำไรอ่ะทำ น่าทำไร
นี่คือเป็นเจครับตัวนี้
เจอาเนกประรง <laughs> ใจนายทุกอย่าง
เปลี่ยนไปไหม
อันนี้วงวะ
เป็ดอิบอิบใต้ยางในในรถที่
ยัง
ยางเราเรารถ โอ้โอ้โอ้ตังค์นี่เป็นนี่
นะ
นี่
นี่
มันโอ้โอ้ตังค์
แก้เปลือกก่อน มือเย็บรันบีวะ เชี่ยวมือวัด แม่ ยางโรเล็กปะตายางโรเล็ก มันได้นี่จุบตัวนี่รู้อะ
อืม
ไม่ต้องตามไป
ไว้ตรงนี้ก่อนอย่าตาเลียนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวนี้อันตังนี่
อันนี้อันนี้
ตรงนั้น
มาเจ็บมือมึนให้ไปนู่นนะเออ
ก็อีกกันหน่อยวะ
เดี๋ยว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 
นะ
ไปนะ อ่าพบใต้ในแล้วครับเตียน อืมเดี๋ยว ตอนนี้ก็แอบร่วมแล้วกันเดี๋ยว มัน เริ่มนิดเริ่ม
บ้านตรงกลำมามัก
มัน เอาตัวนี้ไม่เปื้อน
โอ้นี่เล็กเนี่ยที่พีเจก็ว่ากันนี่เล็กเตะนู่นเนี่ย
ต่อไป
ตามไหมนู่ ทำเป็นบูดโลได้ป่ะเนี่ย เดี๋ยวกลิ้งนะ
เออ
เดี๋ยวมันกลิ้งบูดเตะไง แป้งเนี่ยนาไปนี่เลย
ตั้ง
ตัวนี้ก็
ตั้งตรงนั้น
มันมันแต่ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแต่ตัวนี้พอร้อน ไอ้ตัวนี้นัก นี่ตัวนี้ยับได้แบบนี้ ตัวนี้ปรับได้ดันให้มันก้าวในแบบนี้
เอาโน้ตไปอย่างนั้นเลยไหมว่าไม่ว่าเกียร์
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตรงนี้บนนี้แต่เดี๋ยว ดีตัวนี้ตุกตัดตุกเกียร์ไม่เลยเม็ดแต่เดียวตุกเกียวกัน
ต้องตัดไหมไงนะ
มันตัดตัดตรงนี้ไม่เดี๋ยว ตัดแล้วหน้าเป็นนี้ลงไปไหวเปล่าตัวหลัง
ตัดกับเกตใช่ไหม
มัน
ตาตัดกับนูนตัดกันด้วย
จับเหลือเล็กนะ
ไม่ตัดกับลูกหมู ตัดกลางเรื่อง
เออตัดกันเรียบร้อยนะ
ใจล็อกเลยนะ
อันนี้เดี๋ยวจะ นี่แหละว่าเพื่อปาดรุ่นนะ อันนี้รุ่นไม่ได้เลย
โอ้ป่าตามบุญเรา